ฮัลโหล กลับมาแล้วนะคะสำหรับคอนเทนต์การทำสีผมนะ พอดีว่าอันเห็น teaser หนัง One for the Road นะคะ วันสุดท้ายก่อนบายเธอไอ้นี้อันไปสะดุดกับสีผมของพี่พลอยหอวังมาก
คืออันน่ะเป็นคนที่ชอบพี่พลอยหอวังมาก ทีนี้ในหนังอ่ะเขาทำเป็นสีผมแบบ
คิดว่าน่าจะทำเป็นสีแดง แต่ว่าอันดูใน Instagram ของพี่พลอยนะคะ คือหลายๆรูปแบบมันจะออกมาเป็นสีส้มๆ
ซึ่งถ้าเป็นสีส้มๆอ่ะอันคิดว่าอันอยากจะลองทำดูนะคะแบบ
สีส้มอะไรอย่างนี้นะ อันรู้สึกว่ามันเท่มาก สีส้มแบบนี้อันแบบชอบมากเลยอะแต่ว่าในหนังก็คงจะเป็นสีแดงอย่างนี้เลยเนาะ
ก็เลยจะลองทำสีผมแบบ Alice
ใน One for the Road วันสุดท้ายก่อนบายเธอนะคะ
อันยังไม่เคยทำสีนั้นกับตัวเองก็เลยอยากจะลองดูตอนแรกคือแบบลังเลนานมากว่าจะเอาไม่เอาดีเอาไม่เอาดีกลัวมันแรงเกินอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่า
เฮ้ยจริงๆแล้วถ้ามันแรงเกินแล้วก็แค่เอาสีน้ำตาลมากลบมันก็น่าจะเป็นสีน้ำตาลอมส้มอมแดงก็น่าจะสวยไปอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือ
ฉันมีแผนรองรับไปแล้วค่ะถ้าเกิดว่ามันไม่รอดเนาะ
ทีนี้ให้ดูสีผมปัจจุบันก่อนนะคะตอนนี้ก็คือเป็นสีน้ำตาลแล้วคือโคนดำแบบว่าขึ้นไวมาก
กันเพิ่งทำสีผมอันเนี้ยประมาณเดือนครึ่งเองอะ
เดี๋ยวจะลงฟอกโคนก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำที่เหลือให้มันแบบว่าเสมอสว่างเท่ากันอะไรอย่างนี้นะตัวกัดที่จะเอามาใช้กับสีผมนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้เป็นของแบรนด์นี้ก็โอแม็กไลท์นะทุกคน
นี่ดูจากหัวกล่องเว้ย เอ๊ะ
การใช้คู่กับ Developer อยู่ที่ 6% นะคะ
100 กว่าบาทอันเคยรีวิวไปแล้วนะคะลองไปดูรีวิวเต็มๆได้นะ
ทีนี้อันจะแบ่งผมเป็น4ส่วนนะคะ ตอนนี้ผมอันมีปัญหาคือโคนดำน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลที่สว่างกว่าปัญหาคือมันเป็น3ท่อน
แต่ทีนี้รู้สึกว่าผมดำเนี่ยสามารถที่จะกัดให้สว่างได้ไวมากนะคะอันก็เลยจะลง
ตั้งแต่โคนดำเนี้ยมาถึงจนสุดไอ้ตรงสีน้ำตาลเนี่ยก็คือจะลงให้มันทับลงมาเลยเนาะ อันลงโคนไว้ประมาณ20นาทีได้แล้วมั้งทีนี้อ่ะเดี๋ยวอันจะเอาครีมที่มันเหลือ
ลงผมที่เหลือนะคะแต่แบบลูบๆไม่ได้เอาไว้นานอ่ะให้มันแบบว่า
เหมือนล้างสีผมอะไรอย่างนี้ ข้างหน้านี่คือสีหลุดแล้วนะก็เดี๋ยวอันไปล้างผมแล้วเดี๋ยวเรามากัดรอบที่2กันนะคะ
ตอนนี้คือผมอันแบบว่าค่อนข้างที่จะเสมอกันดีเลยนะ ก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นต้องกัดรอบสองแล้ว
สีที่อาจจะมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นแบรนด์ DIPSO Hair Color นะคะ
คือเห็นหน้ากล่องอันเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันเหมือนสีผมพี่พลอยมากใน IG อะไรเงี้ยแล้วก็เลย
เอาสีนี้แหละ สีเดียวไม่ต้องผสมกับอะไรเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าสีของแบรนด์นี้จะเป็นยังไงบ้าง หลอดใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็ให้ Developer มาเป็น 9% นะคะ
อาจจะใช้2กล่องนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงผมหนาผมยาวถึงกลางหลัง เราจะมาใช้แค่กล่องเดียวไม่ได้ มันไม่พอ
รู้สึกว่าสีเนี้ยมันน่าจะกินสีแบบเร็วมากนะคะ อันจะต้องเร่งมือ
ส้มแบบส้มทองทองตกใจอ่ะ ก็เดี๋ยวอันจะพยายามเร่งมือลงสีนะ ก็ขออนุญาตติด speed ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันนะ
ทีนี้เราก็นวดนวดนวดให้แบบสีมันซึมเข้าไปทุกอนูนะคะทุกคน
คือตอนนี้งงมากว่าเฮ้ยมึงจะเป็นสีส้มให้กูจริงดิ จะเป็นอลิสนะ หรือเป็นอะไร
และนี่ก็คือสีผมที่ได้นะคะ มันก็คือเป็นสีส้มออกแบบเป็นสีส้มชาไทยอะ่ะ มันจะมีความไม่เท่ากันอยู่กลุ่มเพราะว่าอะไรรู้ไหม
โคนอันอะมันกินสีดีมากแต่ว่ากลางผมถึงปลายผมอะมันเป็นผมที่โดนเคมีมันหนักมากแล้วทีนี้มันไม่ค่อยจะกินสีแล้ว มันก็เลยจะเป็นส้มซีดๆทุกคน
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้แย่ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ อยากได้กว่านี้อะไรเงี้ย <laughs> รู้สึกว่าอยากได้กว่านี้
เกิดความแบบว่าลังเลขึ้นมาว่าเอ๊ะหรือว่ากูจะไปแดงไปเลยวะ
งั้นตัดสินใจว่าจะทำเป็นแดงไปเลย ก็เลยไปซื้อสีมาใหม่
แล้วพอพูดถึงสีที่มันเป็นความแม่สีความแดงความน้ำเงินความใดๆอ่ะ
อันจะนึกถึงแบรนด์เดียวเลยเว้ยที่แบบมันจะต้องผุดขึ้นมาในหัวอัน
นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ
เบอร์ลีน่าในตำนานนะคะ คืออันอะใช้ของเบอร์ลีน่ามาตั้งแต่ช่วงที่เป็นแบบเด็กๆเริ่มทำผมอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นอะไรที่ติดผมดีมากแล้วก็เหม็นมากนะคะ
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเชื่อมั่นในตัวเขาได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาลงสีอีกรอบนึงกันเลยนะคะ ปัญหามันอยู่ที่ตรงผมเก่าใช่ปะเวลาลงสีไปมันจะไม่ค่อยติด เพราะฉะนั้นรอบนี้นะคะ อันจะลงสีที่บริเวณที่มันเป็นผมเก่าตรงเนี้ย จะลงตรงนี้ไปก่อนแล้วก็
เดี๋ยวก่อนล้างเราค่อยมาลงตรงโคนตรงไรไปแป๊บเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่าตรงนี้มันกินสีแบบดีมากอยู่แล้วเนาะโอเคเริ่ม
แน่แค่ครึ่งบนก่อน
ทำไมมันออกเป็นส้มล่ะหรือเป็นแดงจริงๆก็ออกแดงนะ
ถ้าออกส้มๆแดงๆนี่คือใช่เลยอะ คือถ้าไม่ติดนี้ก็คงต้องซื้อเป็นแว็กแล้วอะจริงๆก็คือลังเลอยู่นะว่าจะซื้อเป็นแว็กดีไหมเพราะว่ามันดูดสีแบบเร็วมากแล้วก็มันทำให้ผมนุ่มด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่า
ข้อเสียของมันคือเวลาที่เราสระผมอะมันจะคอแดงคอเป็นสีคือมันจะหลุดทุกครั้งที่เราสระอะไรเงี้ย
ก็เลยเอาแบบสีนี้มาก่อนถ้าเกิดว่ามันยังหลุดอีกก็คงต้องลงแว็ก นี่นะคะก็คือสีผมที่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าสีนี้ไม่ได้เกิดจากสีผมของเบอร์ลีน่าหรือ Dipso แต่อย่างใดเดี๋ยวอันจะขึ้นรูปให้ดูนะคะก็คือตอนที่อันลงสีผมของเบอร์ลีน่าไปใช่ปะสีผมมันก็เป็นสีแดงนะเป็นสีแดงๆส้มๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าปัญหามันยังเหมือนเดิมค่ะทุกคนคือผมอันมันแห้งเสียจนมันไม่สามารถที่จะรับสีที่เราลงไปได้แล้วอะสุดท้ายก็เลยใช้ไม้ตายค่ะไปซื้อทรีทเมนต์มาค่ะทุกคนทรีทเมนต์ที่มันแบบเอาไว้ทำสีผมอะอันนี้เป็นของ Top Secret Color Shine Color Treatment Conditioner นะคะสีแดงมันวาวนะคือตัวนี้มันจะเป็นแว็กหรือว่าทรีทเมนต์ที่เราเคยได้ยินกันนั่นแหละเนื้อมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะคือเป็นแบบครีมนวดเลยที่มีสีวิธีการใช้ก็คือง่ายมากไปทำผมให้มันเปียกใช่ปะแล้วเราก็ลงเป็นตัวทรีทเมนต์อันนี้ไปได้เลยนะคะแล้วมันก็จะดูดสีผมเข้าไปแบบทำให้สีผมออกมาแบบว่าชัดเป๊ะได้ขนาดนี้นะคะแล้วสุดท้ายผลลัพธ์ก็คือสีผมอันน่ะมันเท่ากันตั้งแต่โคนจะหลดปลายเลยทุกคนแต่ว่าอันแนะนำทรีทเมนต์ในกรณีที่เราอยากจะได้สีผมที่มันเป็นสีเจ็บๆอย่างเช่นสีแดงสีส้มสีน้ำเงินสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าทรีทเมนต์ทำได้ดีกว่าพวกที่ต้องผสมไฮโดรเจนเยอะเลยนะไม่ทำให้ผมเสียด้วยผมนุ่มมากกลิ่นหอมไม่หัวเหม็นอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าอยากได้สีหม่นนู่นนี่นั่นสีน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าให้ตัดพวกทรีทเมนต์ไปได้เลยนะคะเพราะว่า range สีมันค่อนข้างน้อยนะคะข้อเสียอีกหนึ่งอย่างของตัวทรีทเมนต์นะคะก็คือเวลาที่ผมเราเปียกหรือเราสระผมมาเนี่ยคือน้ำที่มันไหลออกมาก็คือมันจะเอาสีออกมาด้วยแล้วบางทีเราใส่เสื้อสีขาวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเปื้อนเสื้อได้เปื้อนคอได้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นข้อหนึ่งที่อันไม่ค่อยชอบนะคะแต่ว่าอันอยากได้สีที่มันแบบเป็นแดงสีสดๆจริงๆอันรู้สึกว่าตัวนี้คือตอบโจทย์มากๆนะจริงๆแล้วสีแดงอ่ะมันทำไม่ยากเลยนะสำหรับอันอะเราต้องกัดสีให้มันสว่างให้มันเท่ากันแล้วก็ลงสีพวกทรีทเมนต์อย่างเงี้ยลงไปได้เลยนะคะง่ายมากๆแต่เอาเป็นว่าวิดีโอนี้ก็คือมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างละกันในกรณีที่เฮ้ยมึงผมกูเสียมากมันไม่ดูสีเลยก็แนะนำเป็นตัวทรีทเมนต์ละกันนะคะจากที่ว่าจะทำง่ายๆก็กลายเป็นแบบว่าหลายขั้นตอนนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็มีการไปตัดผมใหม่ด้วยนะคะทรงผมบ๊อบนักเรียนนะรู้สึกว่าแบบทรงผมนี้กับสีผมนี้คือมันเข้ากันมากเลยเนาะรู้สึกว่าเอ้ยมันเฟี้ยวว่ะมึงก็ถ้าเกิดว่าใครชอบวิดีโอที่อันมาทำสีผมอย่างนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ให้อันด้วยนะคะแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปติดตามอันใน IG ด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะสำหรับวันนี้อันไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย ของที่อันใช้ต่างๆนะคะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะอย่าลืมไปดูด้วยนะ